น้องชาย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแสนศึกสราชภูมิครับ
วันนี้เจอกับผักบุ้งนะ
ครับผม
อ่าร้อยร้อยสอง
ครับ
ไปมาพอดีไหม
มาพอดีครับ
ไปซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่สราชภูมิครับ
กี่วันซ้อมมา
เดือนหนึ่งได้ครับ
อ่าเราชกมวยตอนนี้ถึงห้าสิบถึงไหม
ไม่ครับ
เท่าไหร่ได้
ยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่าครั้งนะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ชนะครับ
ชนะหมดเลยนะ
ครับ
เราไงเปิดเกมเรื่องมวยเข่า
มวยเข่า
เห็นไหมผักบุ้งสไตล์ไง
ฝีมือครับ
รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าถ่ายรูปยัง
ยังครับ
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในนะ
ครับผม
น่าจะไล่เรียกนะ
ครับ
อ่าเราน้ำหนักปล่อยๆครับ
สี่เก้าห้าสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบห้าครับ
ไม่เคยชกกับเขานะ
ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่แรก
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับ
โอเค ครับ
สวัสดีครับ
ผักบุ้งนะฮะ
ครับ
อ่าวันนี้เราเจอกันแสนศึก
ครับ
ไม่น่าจะเคยเจอกันนะ
ครับ
วันนี้ร้อยแต่ร้อย
ร้อยสองครับ
มาเป็นไงบ้าง
อ่า พอดีครับ
ผ่านเรียบร้อยก็ซ้อมอยู่กับเกียรติเพชรเหมือนเดิม
ครับ
ผลงานล่าสุดแพ้ใครวันนั้น
ใช้เพชรสิงขอนครับ
เป็นไงเจ็บจี๊ดหัวใจไหม
เจ็บครับ
เราเรานั้นเราได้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 นับเขาก่อนหรือไม่ใช่หรือไม่ใช่
โดนนับ
โดนนับ
โดนนับก่อนครับ
อ่าแล้วก็มาแผ่วปลาย
ครับ
อ่าวันนี้มาเจอแสนศึกนี่เราเห็นไหมเขาเขาเขาสไตล์ไง
สไตล์เข่าครับ
เขาเปิดเกมนะ
ครับ
ของเราก็ฝีมือไหมหรือว่าไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเราชกมวยมาตอนนี้ถึงห้าสิบได้ไหม
ถึงอยู่ครับ
ถึงนะ
ครับ
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟเอา
ชนะสองครับ
ชนะสองนะ
ครับ
น้ำหนักจริงๆเราร้อยร้อยหรือร้อยสองน้ำหนักที่ดีที่สุดของเรา
น้ำหนักที่ดีที่สุดก็ร้อยหนึ่งร้อยสอง
ร้อยหนึ่งร้อยสองก็ชกได้แต่ชกกลางวันต้องร้อยสองนะ
ครับ
อ่าเราเป็นคนจากจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
อ่าฝากให้ครับเชียร์นะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่
เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีครับผม <laughs>